สวัสดีจ้า ก็มาเจอกันอีกแล้วจ้า วันนี้เอ้ยจะมาเก็บกระเทียมให้ดูนะจ้าเอ้ยวันนี้เอ้ยจะมาเก็บกระเทียมนะจ้านี่ ถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อนสวยงามมากจ้ะ นี่จ้ะ มีร่องน้ำมีสะพานเนาะ ดูบรรยากาศไปด้วยจ้ะ สวยงามจ้ะหนุนกระเทียม นี่จ้ะกระเทียม แต่นี้มันอยู่ตรงบ้านเขาเนาะ อันนี้มันอยู่ตรงบ้านเขา เดี๋ยวเราไปเก็บ ตรงที่มันไม่อยู่บ้านเขาจ้ะ ไอ้น้องไก่มันบอกอยู่แถวๆนี้ จะดูที่ว่ามันจะมี ไหมที่มันไม่ได้อยู่ในบ้านเขาไป เดี๋ยวดูสิ น้องไก่เขาบอกว่ามันอยู่แถวนี้ ชีลองไปดูอ๋อนี่ไงเจอแล้ว จ้ะมันอยู่ฝั่งนี้ นี่จ้ะ มีดก็ไม่ได้เอามาโอ้ลมก็แรง จะเก็บไป ให้พี่เขาสักหน่อยเดี๋ยวไปดูตรงอื่นก่อนนะคะเนี่ย เดี๋ยวเดินไปดูเรื่อยๆ สวยค่ะดูบรรยากาศไปด้วยนะเนี่ย กระเทียม นั่นแหละจ้ะ เดินดูเรื่อยๆก่อนนะคะ ดูบรรยากาศไปด้วยก่อน ว่ามันจะอยู่ฝั่งไหนใบบัวบกเพียบเลยอะ บรรยากาศกัน กระสอบก็ไม่ได้มา จะถามคุณน้องไก่ดิ ว่ามันอยู่ตรงไหนเมื่อวานก็ถ่ายให้ดูเยอะมาก โน่นมันอยู่ฝั่งโน่นเหรอ ฝั่งโรงงานทางนู้นน่ะเยอะเลย เดี๋ยว เดินไปดูอีกที่นึงก่อน เดี๋ยวลองเดินไปดูอีกที่กันนะคะ ชมบรรยากาศไปด้วยค่ะ นี่เป็น บรรยากาศของฝั่งนี้นะคะ ยังไม่ได้ซื้อขากล้องเลย สั่นหน่อยก็อย่าว่ากันนะคะ กล้องอันเล็กกระจิ๋วนี่ละจ้ะ แต่ทางนี้มันจะมีไหม เพื่อจะลองไปดูดิ นี่จ้ะ คลองน้ำนี่จะมีไหมเนาะ มันถ่ายให้ดูมันติดคลองน้ำนี่แหละ วานนี้จ้ะ อืม เพิ่งจะมาอยู่ใกล้ๆบ้านนะนะไม่ไกลหรอกจ้ะ เพิ่งจะรู้ว่าเออมีคลองน้ำสวยมาก บรรยากาศดี ก็ได้ก็ดีเลยนะตรงเนี้ย จะลองไปเดินให้สุดสิ ว่ามันมีอีกไหม ถ้าไม่มีก็ชมบรรยากาศไปเนาะจ้ะ สวยๆอยู่ค่ะ แต่เขาถ่ายให้ดูเยอะอยู่แต่ไม่รู้ว่า ตรงไหนเดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆก่อนค่ะ สั่นนิดนึงนะคะ เดินด้วยถ่ายด้วยไม่มีไม่มี ยังไม่ได้ซื้อขากันสั่นค่ะ เป็ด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  กำลังลงน้ำมา เป็ดที่เขายิงไป ทำอาหารนะเนี่ย จะเป็นงั้นแหละ ค่อยสิไปเก็บ ผัก ตรงไหนนะ ถ่ายให้ดูเยอะแยะ ใส่จะฝั่งนี้ทางฝั่งโรงงานแน่ๆจึงเก็บ ตัดกันเลยเนาะจ้ะ มีดไม่ได้เอามาแล้วจ้ะนี่ใช้มีด ใช้มีดไอ้นี่เอา มีดพก มีดจริงไม่ได้เอามานะจ๊ะลืม นี่ เคยไปล้างเอาเดี๋ยว เอาแค่หน่อยเดียวนี่ ไม่ใช่ดึงเอาด้วยจ้ะ หัวมันก็ไม่ได้ติดมาแล้วจ้ะ ดึงมั่งไอ้นี่มั่งเพราะว่า มีดมันลงไปไม่ค่อยได้ เอามีดเล็กมา มีดมันเล็กเกิน มีดเปื้อนเดี๋ยวล้างก่อน ล้างมีดก่อน เอาไม่เยอะ เอาจะเอาไปฝากเขาจ้ะ ใช้เด็ดเอาด้วยจ้ะ เพราะว่ามีดมัน ลงไม่ได้จ้ะ เห็นไหมหัวมันก็ไม่ติดมาหรอกจ้ะ นี่จ้า นี่จ้ะ มีคนมาขุดไป เอาไปปลูกมั้งใส่ คนมาปลูกเอ้ยมาขุด นี่จ้า เดี๋ยวว่ากันเด้อจ้านี่ไม่ได้เอามีดมาจ้ะ มีดอันนั้นมัน ไม่ได้เรื่อง นี่จ้ะ ดีเด็ดมันก็ได้ ก้านยาวๆมาแล้วจ้ะนี่ นี่จ้ะ โดนใบตำแย นี่ค่ะ เก็บไว้ให้เขานะจ๊ะ โอ้ชื่อยุ่งอะไรไม่รู้ ไม่มีเวลาตัวเองสักที เดี๋ยวว่าจะทำไอ้ กุชงกุช่ายอะไรก็ยังไม่มีเวลาจะทำเลยจ้ะ เดี๋ยวให้กลับมาจาก อีเนี่ยวันเสาร์วันวันเสาร์นี่ก็ต้องไปอีกแหละ ไปวันเสาร์กับวันอาทิตย์ จ้ะ นั่นแหละกลับมาถึงจะได้ทำไปเก็บมาทำกุ้ยช่ายนะจ๊ะ เดี๋ยวไม่นี้ไม่แน่วันนี้อาจจะทำไอ้นี่ให้ดูสักนิดนึงจ้ะ เหมือนมันเป็นเหมือนข้าวเกรียบปากหม้อ แต่เราจะใช้แผ่น ของไอ้นี่ทำเอาแผ่นเวียดนาม เดี๋ยวลองดูสิ ว่ามันจะโอไหม นี่จ้ะ คือเราไม่ต้องทำแป้งเองอะ จะเอาไอ้แผ่นของเวียดนามนี่แหละทำ จ้ะ แผ่นแป้ง นี่ จ้ะ จ้ะ แบ่งทำสักนิดนึงดู แล้วก็จะทำ ปลาแดดเดียวอีกนะจ๊ะวันนี้ มีดไม่ได้เรื่องอะ ใช้มือเลย มันยังขึ้นมาเยอะแถวนี้นะจ๊ะอยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละจ๊ะ ไม่ไกล ก็ถ้าเอาแค่พอกินมันก็พออยู่แถวนี้นะจ๊ะ เอาไม่เยอะมันก็พออยู่จ้ะ นี่จ้ะ ใบชิกวิดใบใบชีติดมาด้วยนะคะผักชีก็เริ่มขึ้นแล้วจ้ะ นี่จ้ะนี่ เริ่มขึ้นแล้วนี่ นี่จ้ะ ชีทั้งใบบัวบกทั้งผักชีกำลังเริ่มขึ้นแล้วจ้ะจ้ะ อีกแป๊บนึงก็ไม่ต้องไปไกลแล้วจ้ะ ธรรมดานะเดือนนี้มันมันต้นไม้มันจะต้องขึ้นสวยงามแล้วนะเนี่ย ปีนี้ยังไม่ขึ้นงามเท่าไหร่เลย มันจะต้องเริ่มละ นี่เอาก้อนนี้ นี่จ้ะ มีใครมาว่าเราตรงนี้ ไม่ใช่ที่ของใคร เก็บตามสบาย ธรรมชาติก็สวยงาม นี่จ้ะ เก็บอาจจะไม่สวยนะคะแต่ว่า ลืมจริงๆลืมมีด นี่จ้ะ ลืมมีด เอาตรงนี้หน่อยก็พอแล้วจ้ะ ต้องไปออกกำลังกายนะคะไม่ไหวค่ะรู้สึกว่า ก้มลงแล้วจะค้ำท้องนะคะ เดี๋ยวมาอีกหน่อยเดี๋ยวมันก็ออกอีกจ้ะ ยังเล็กๆเล็กๆยังมีอีกเยอะอยู่ นี่จ้ะ จ้ะ ก่อนนี้ค่ะ สุดๆก่อน เขาเจ้าบ่ได้เอามีดมา เดี๋ยวว่ากันเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ดีนะมีถุงมือติดมา ต้นมันยังเล็กอยู่ เอาของก้อนนี้แหละจบ สวย นี่ เสียงปะจ๊ะ เสียงมันเกี่ยวข้าวเลยนี่ นี่จ้ะ อันนั้นเล็กเอาติดไว้ก่อน นี่เนาะจ้ะที่เราได้มาเนาะ กระเทียมที่เอ้ยได้มา นี่จ้ากระเทียมที่เอ้ยได้มาเนาะจ้ะ ไปเอ้ยก็ จบคลิปไว้กับธรรมชาติสวยๆนะคะ ธรรมชาติสวยๆจบกับคลิปสวยๆ ธรรมชาติสวยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่มีเอ้ยจ้าขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนอย่าป่วยอย่าไข้นะจ้านี่จ้ะไป กลับบ้านเนาะ ผักติ้วเนี่ย มันก็เปรี้ยวอยู่นะผักเนี่ย